ทำไมคุณนายรีบจากไปแบบนี้อ่ะ
เมยเธอหยุดร้องไห้ได้แล้วนะ คุณนายไปสบายแล้ว ฉันว่าเธอรีบออกจากบ้านหลังนี้ไปดีกว่า เธอจะไม่ปลอดภัยนะเมย ฉันกลัวว่าเธอจะโดนฆ่าเหมือนที่คุณนายโดนฆ่า เพราะว่าคุณนายเขายกทรัพย์สมบัติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมบ้านและที่ดินให้เธออะ
สมบัติทั้งหมดของข้าพเจ้า ขอมอบให้กับลูกชายของฉัน บอย หกสิบเปอร์เซ็นต์ และลูกสะใภ้ของฉัน ชบา อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดินและบ้านหลังนี้และที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอมอบให้กับเมย สาวใช้ของฉัน
มันเป็นแบบนี้ไปได้ไงฮะ ฉันเป็นลูกชายคนเดียวของแม่นะ ทำไมฉันไม่ได้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ แบบนี้ฉันไม่ยอมหรอกนะ
ชบา เธอโทรตามอีเมยกลับมาเดี๋ยวนี้เลย แล้วบอกว่าแม่ฉันตายแล้ว
ค่ะ เธอเองก็ไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องอยู่ที่นี่แล้วนะ
นี่ครูบอยเขาฆ่าคุณนายจริงๆเหรอ แล้ว แล้วคุณนายก็ยกสมบัติให้ฉันอย่างเงี้ยแล้วเหรอ ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วฉันจะร้องไห้ไม่ได้
ใจเย็นๆก่อนสิเมย ฉันไม่ทำแบบนั้นกับเธอหรอกนะ ตอนนี้ฉันกลับตัวกลับใจแล้ว เธอกลับมาอยู่ด้วยกันดีกว่านะ ไม่ต้องกลัวฉันหรอก
ไม่เอากลัวต้องฆ่าไม่เอา กลัว
เมยเมย
ไม่เอา
ชบา ตอนนี้ผมกลับตัวกลับใจแล้วจริงๆนะ
คุณพูดจริงๆเหรอบอย คุณกลับตัวกลับใจแล้วจริงๆใช่ไหมอะใช่ไหมบอย
จริงๆ ผมไม่ฆ่ามันหรอก ผมแค่จะหลอกให้มันตายใจ แล้วเซ็นมอบสมบัติให้กับผม หลังจากนั้นเนี่ย เราสามคน พ่อ แม่ แล้วก็ลูก จะได้อยู่กันสุขสบายนะ
พ่อหมอ พ่อหมอช่วยลูกด้วย มีคนจะฆ่าลูกอ่ะ ลูกยังไม่อยากตาย คุณบอย คุณบอยเขาจะฆ่าลูกเอาสมบัติอ่ะ พ่อหมอช่วยลูกด้วยนะ พ่อหมอ พ่อหมอพอจะมี วิธีที่จะฆ่าคุณบอยได้ไหมคะ
เวร ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ใครทำแบบไหนไว้ มันก็จะได้รับผลแบบนั้น ทำไมไม่ปล่อยให้เวรกรรมเขาทำงานเองล่ะ
แต่ถ้าคุณบอยฆ่าฉันล่ะคะ
ฉันจะช่วยเธอก็ได้ งั้นเธอไปหาของสามสิ่งมา แล้วเธอจะปลอดภัย
จะทำยังไงดีเนี่ย เส้นผม ก็ยังพอจะเอามาได้ แต่เล็บเนี่ยสิ จะเอามาได้ยังไงอ่ะ
ยาเนี้ย ช้างทั้งโขลงกินจนสลบเลย เธอเอาไปใช้แล้วกัน
นี่ ทำไมเธอเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เนี่ย เธอสวยขึ้นมากเลยนะเมย
จริงเหรอคะ
ก็จริงนะสิ เปลี่ยนไปเหมือนไม่ใช่เมยที่ฉันรู้จักเลยนะ แบบนี้เนี่ย ฉันคงจะเรียกอีเมยไม่ได้แล้วล่ะสิ
แล้ว คุณบอยอยากจะให้ฉันทำหน้าที่แม่บ้านเหมือนเดิม หรือจะทำหน้าที่อื่นอีกคะ
เมย เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ฉันเป็นเมียของคุณบอยนะ และตอนนี้ฉันก็กำลังท้องลูกของเขาอยู่อ่ะ เธอทำได้ยังไง เธอเลิกยุ่งกับเขา แล้วไสหัวออกจากบ้านหลังนี้ไปได้แล้ว เธอก็ได้ทรัพย์สมบัติมาตั้งเยอะ ยังจะเอาอะไรอีก
ที่ฉันทำทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะว่าฉันอยากจะเตือนเธอ ให้ห่างจากคุณบอยเท่านั้นแหละ เธอจำไม่ได้หรอ เธอเองก็ได้สมบัติเหมือนกันนะ ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ แม้กระทั่งแม่แท้ๆของเขาเนี่ย ก็ยังฆ่าได้เลย แล้วเมียแบบเธอเนี่ย ทำไมเขาจะฆ่าไม่ได้
ไม่มีทาง เขารักฉัน เขาไม่มีวันทำร้ายฉัน ได้ยินไหม
แล้วฉันจะคอยดูแล้วกันนะ นี่ค่ะพ่อหมอ ของที่พ่อหมอสั่งอ่ะ ฉันหามาครบสามอย่างแล้วค่ะ แล้วพ่อหมอจะทำยังไงกับคุณบอยเจ้าคะ
ฉันไม่ทำอะไรหรอก ฉันก็แค่สร้างสถานการณ์ เพื่อให้เธอไปเตือนชบาแค่นั้นแหละ
เอ้า ทำไมพ่อหมอให้เอาชีวิตของฉันไปเสี่ยงแบบนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าคุณบอยฆ่าฉันขึ้นมานะคะจะทำยังไงอะ
เรื่องนั้นเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ดวงเธอยังไม่ถึงคาด ส่วนคนที่มันมีกรรม ยังไงมันก็ต้องได้รับผลกรรม เธอคอยดูแล้วกันนะ ว่าสักวัน มันจะแพ้ภัยตัวเอง มันเคยทำอะไรให้กับใครไว้เนี่ย มันก็จะได้แบบนั้น ส่วนเธอเนี่ย ก็แค่คิดดีทำดีก็พอ
เจ้าค่ะ
ดื่มไวน์ก่อนสิเมย ฉันเตรียมไวน์สูตรพิเศษนี้มาให้เธอโดยเฉพาะเลยนะ หายากมากเลย
นี่ ฉันไว้ใจคุณได้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่า ในไวน์แก้วของฉันเนี่ย จะมียาพิษอยู่อะ
ฉันจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรล่ะเมย เธอคิดว่าฉันจะใส่ยาพิษลงไปในแก้วเธองั้นเหรอ มางั้นเดี๋ยวฉันสลับก็ได้
ไม่ต้องค่ะ แก้วเนี้ย เดี๋ยวฉันจะดื่มเอง
เป็นไงเมย รสชาติดีไหม
รสชาติดีค่ะ
ฉันบอกเธอแล้ว ฉันจะวางยาพิษเธอได้ไง
คุณบอย นี่คุณจะวางยาพิษฉันเหรอ แล้ว แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้อะ
ฉันนี่แหละ ที่เป็นคนสลับแก้วเอง ฉันเห็นทุกอย่างที่คุณทำ ฉันถึงได้สลับแก้ว ที่มียาพิษไปไว้ที่คุณ
อีเมย ยังมึงนี่มันฉลาดเกินไป ใส่ยาพิษลงไปในแก้วมึงเนี่ยแหละ เดี๋ยวมึงก็จะกินแก้วที่กูขอสลับเอง
ฉันขอโทษนะ
มึงทำแบบนี้ได้ไงชบา ที่ฉันทำทุกอย่างไปทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อเธอเพื่อพวกเราอ่ะ เธอจะมาฆ่าฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย แก้วที่คุณยก คุณก็ยกมันดื่มเอง ที่คุณบอกว่าคุณรักฉัน คุณไม่เคยรักฉันเลย คุณรักแค่ตัวคุณเอง ฉันเคยคิด และเคยที่จะทำผิดพลาดโดยการจะฆ่าแม่ของคุณ แต่ฉันก็เลือกที่จะไม่ทำ แต่ฉันไม่คิดเลย ว่าคุณที่เป็นลูกชายแท้ๆจะฆ่าแม่ตัวเองได้อย่างเลือดเย็น ฉันเคยทำผิดพลาดมาหนึ่งครั้งแล้ว ฉันจะไม่ทำผิดพลาดอีก เวรกรรมที่คุณก่อ คุณก็ไปชดใช้มันในนรกแล้วกันนะ ลูกแม่ แม่จะเป็นคนดูแลหนูเองนะลูก ไม่ ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะ ที่เธอคอยเป็นเพื่อนและคอยดูแลฉันมาตลอด
ชบา ฉันเองก็มีความจริงจะบอกเธอเหมือนกันนะ ที่จริงแล้วฉันเนี่ย เป็นลูกชู้ของสามีคุณนาย แม่ของฉันเป็นแม่บ้าน คุณนายเขาเกลียดฉันกับแม่มาก คุณนายเขาวางแผนที่จะฆ่าฉันกับแม่หลายรอบอะ และที่สำคัญ เขาขอให้ฉันปิดบังตัวตน และอยู่ที่นี่ในฐานะคนใช้อะ เรื่องทั้งหมด มันเป็นกงเกวียนกำเกวียนอยู่อย่างนั้น ต่อไปเนี้ย จะไม่มีเรื่องราวร้ายๆในบ้านนี้อีกแล้วนะชบา เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ฉันขออโหสิกรรมทุกอย่าง เธอไม่ต้องห่วงนะ เธอกับลูกในท้องอ่ะ ฉันจะดูแลเอง นะ ไม่เป็นไรนะ
Action Project.